นะครับตอนนี้หลายๆประเทศกําลังทําการปลดล็อกะในประเทศไทยก็มีกําหนดจะทําการปลดล็อกในเดือนพฤษภาคมปลดล็อกมาแล้วเริ่มตั้งแต่วันที่1เป็นต้นมานะครับแล้วก็มีเกณฑ์จะปลดล็อกระลอกที่2และมีเกณฑ์จะปลดล็อกระลอกที่3ตามลําดับนะครับสถานการณ์ทั่วโลกตอนนี้สถานการณ์ที่จะกลับมาสู่สภาวะปกตินั้นเป็นไปได้สูงฮนะก็อย่าที่เห็น ญี่ปุ่นกําลังเดินรอยตามแบบของไทยคือค่อยๆทาค, am, ค่อยๆทำค่อยๆปลด log, ล็อกปลดล็อกปลดล็อกในจีนนั้นเขาใช้วิธีการพอปลดล็อกเรียบร้อยทุกอย่างฟูกลับมาปกติเขาศึกษาจุดบวกพร่องเขาไม่ทิ้งนะเขาศึกษาจุดบวกพร่องทําการวิจัยจุดบวกพร่องทันทีแล้วว่าจุดบวกพร่องการแพร่ระบาดโควิด -19 เป็นอย่างไร สวัสดีครับมาพบก,กับผมเทศศักดิ์จีมกิจวัฒนาครับวันนี้ก็สวัสดีหุ้นส่วนนะครับที่รับชมทั้งทาง Facebook รับชมทั้งทาง YouTube รับชมจากนอกไหนประเทศวันนี้ก็มีประเด็นที่น่าสนใจครับประเด็นที่น่าสนใจคงนี้ไม่พ้นสถานการณ์โควิด -19 นะครับซึ่งเกี่ยวข้องกับหลายๆประเทศโดยเฉพาะญี่ปุ่นคราวนี้มีปฏิกิริยาหล,ลังจากญี่ปุ่นประกาศสภาวะฉุกเฉิน ไปดูการเคลื่อนไหวฮะจีนปลดล็อกดาวนเรียบร้อยสหรัฐอเมริกากำลังเรียกร้องให้มีการปลดล็อกดาวนแต่ประเทศอื่นๆจะเป็นอย่างไรในเชิงปรากฏการณ์ในกะารปิดต่ำเนียบขาวก็ปรากฏว่าตอนนี้นะครับเป็นศูนย์โควิด -19 คนใกล้ชิดช้ำติดเชื้อนั้นก็เพียบนะครับโลกเริ่มมีความกังวลเกี่ยวกับการแพร่ระบาดโควิด -19 <c oughs> นะครับขึ้นมาเนื่องจากทีม วิจัยแห่งมฮ่องกงระบุว่าใช้ยาสูตรผสม3ชนิดร่วมกับผู้ป่วยโควิด -19 นั้นไม่รุนแรงเพียงพอแล้วก็ที่สำคัญน็คือคนใกล้ชิดทรัมป์นั่นก็ปรากฏว่าติดโควิด -19 นะฮะโควิดบุกทำเนียบขาวนะฮะผู้ช่วยระดับสูงรองประธานทีมไม้เพ้นติดเชื้ออีกรายหนึ่งนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์กับ BBC นะครับรายงานว่าสถานการณ์โควิด -19 นะครับ ได้แพร่ระบาดไปยังทำเนียบขาวมากขึ้นล่าสุดเคที่มิลเลอร์หนึ่งในผู้ช่วยระดับสูงซึ่งดำรงตำแหน่งเป็นเลขาธิการฝ่ายสื่อสารของรองประธานาธิบดีไม์เพนได้รับการตรวจว,นวินิจฉัยว่าติดเชื้อโควิด -19 นทิะครับตั้งแต่วันที่8พฤษภาคมที่ผ่านมาหลังจากนั้นก็เพียงไม่กี่วันนายทหารผู้ช่วยนายหนึ่งของรองประธานาธิบดีโดนทรัมป์ก็รับการยืนยันว่าติดโควิด1 9เช่นกันจนส่งผลท,ทำให้รองประธานาธิบดีไม์เพนต้อง เชิญนะฮะเจ้าที่เหล่านี้ลงจากเครื่องบินเพื่อที่จะป้องกันไม่ให้ติดโควิด -19 ไปทั้งลำนะครับในขณะที่อังกฤษมีการเข้มสกัดโควิด -19 เตรียมสั่งผู้เดินทางเข้าประเทศต้องกักตัวเป็นเวลา14วันนะครับสำนักข่าว BBC รายงานว่ารัฐบาลของสหาร,ราชอาณาจักรกำลังอยู่ในระหว่างการพิณาออกคำสั่งให้ผู้ที่เดินทางเข้าเมืองจาก ประเทศทุกคนต้องทําการกักตัวในสํานักของตัวเองเป็นเวลา14วันนะครับเพื่อป้องกันการแพร่ระบาดโควิด1 i โดยคาดการว่ามาตรการดังกล่าวจะมีผลบังคับใช้ในเดือนพฤษภาคมนั่นหมายความว่าการจะเปิดล็อกดาวน์นะครับอย่างใดอย่างหนึ่งนะครับในประเทศไทยนะมันต้องไปซ้อนครองกับสอดคล้องกับต่างประเทศด้วยไม่ใช่ว่าเราเปิดประเทศประเทศ,เทศ,เทศอื่นไม่เปิดไม่รู้จะบินไปไหน,นมีแต่คนบินเข้าแต่บินกลับไม่ได้เลยยุ่งอีก นในขณะที่ยอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลกฮะแต่อยู่ที่4ล้านคนคเด็กป่วยโรคหาหยยากนะครับดับไปเสียชีวิตไป3วันเอี่ยวโควิด -19 นะครับเว็บไซต์ข้อมูลไวรัสโควิด -19 ของมหาวิทายาลัยจอห์นฮอปกินส์นะครับรายงานว่ายอดผู้ติดเชื้อโควิด -19 ทั่วโลกเพิ่มสูงขึ้นเป็น4ล้านกว่าคนแลนะครับ โดยในจำนวนนี้ผู้เสียชีวิตถึง278,135คนและก็รักษาหายดีแล้ว1,1,363,232รายแนวโน้มก็ยังคงมีตัวเลขที่เพิ่มสูงขึ้นในขณะที่อิหร่านอิหร่านมีผู้ติดเชื้อโควิด -19 เพิ่มขึ้นอีก1,500รายเลยทีเดียวนะครับสก่าวเอนะครับรายงานว่าอิหร่านออกมาเตือน บ,บอกว่าผู้ติดเชือ้อโควิด1 i n e t กำลังเพิ่มสูงขึ้นในตะวันออกเฉียงใต้นะครับตั้งทั้งที่มือภาคอื่นตัวเลขกำลังลดลงขณะที่อิหร่านประกาศผู้ติดเชื้อรายใหม่อีกจำนวน1 5 0 0รายนะครับกระทรวงสาธารณสุขบอกว่าการหยุดเ <c> ผ <oughs> ยแพร่พรตัวเลขยอดผู้ติดเชือ้อโควิด -19 <c oughs> ของแต่ละจังหวัดเ,เมื่อเดือนที่แล้วกระทรวงหันไปใช้ระบบรหัสสีขาวสำหรับพื้นที่ความเสี่ยงต่ำในประเทศสีเหลืองสำหรับพื้นที่ความเสี่ยงปานกลาง และสีแดงสำหรับพื้นที่ความเสี่ยงระดับสูงล่าสุดยูเซฟยูเซสถานนะครับมีรหัสสีแดงเช่นเดียวกับ <c oughs> ประเทศจังหวัดอื่น,นที่ไม่มีนะครับรวมทั้งกรุงเตหะรานและกรุงศูนย์กลางนิกายชีอะอย่างกอมซึ่งมีรายงานผู้ติดเชื้อกลุ่มแรกตั้งแต่เดือนกุมภาพันธ์ที่ผ่านมาก็ตัวเลขสะสมในอิหร่านก็อยู่ที่85,000กับ6 4ราย นะะก็เป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นฮนะ,อะขออภยัยฮะเลขผู้ติดเชื้อเนี่ยอยู่ที่ยอดผู้ติดเชื้อตอนนี้อยู่ที่1นึ่งกับหกรรายนะครับรายใหม่เพิ่มขึ้น1,529รายในระยะเวลา24ทุกวโงที่ผ่านมาส่วนการเสียชีวิต <c oughs> ใหม่เพิ่มขึ้น84รายทําให้ยอดอรวมตายอยู่ที่6,589รายน,นี่คือตัวเลขล่าสุดน,นะครับในขณะที่จีน จีนก็เตรียมที่จะปฏิรูปการป้องกันโรคติดต่อนะฮะหลังเกิดบทเรียนโควิด -19 สำนักข่าวรอยเตอร์นะครับรายงานว่าจีนจะปฏิรูปป้องกันและควบคุมโรคติดต่อเพื่อแก้ไขช่องโหว่ต่างๆในการแพร่ระบาดของโควิด -19 จีนถูกวิจารณ์นะครับจากภายนอกและภายในประเทศเกี่ยวกับการล่าช้าในการตอบสนองผู้ติดเชือ้อโควิด -19 ซึ่งปรากฏขึ้นครั้งแรกในเมืองอู่ฮั่น หลังจากนั้นไวรัสก็แพร่ระบาดไปทั่วส่งผลทำให้ผู้ติดเชื้อเกือบ4ี่ล้านคนคร่าชีวิตไปกว่า2 7แสนคนทั่วโลกนะครับการแพร่ระบาดของโควิด1 9เป็นบททดสอบความสามารถของการบริหารการปกครองของเรานะครับและมันแสดงให้เห็นถึงจุดอ่อนในการรับมือการแพร่ระบาดระบบสาธารณสุขของเราด้วยนะครับหลีปินรัฐมนตรีว่าการรัฐมนตรีช่วยคณะกรรมาธิการสุขภาพแห่งชาติของจีนได้บอกกับผู้สื่อข่าวนะครับ คณะกรรมการชุดนี้ตั้งใจที่จะสร้างห่วงโซ่การบัญชาการและการปิรูปก,การาปฏิบัตนะิที่มีประสิทธิภาพทําให้ระบบการป้องกันการควบคุมทันสมัยมากขึ้นนะครับคณะกรรมการยังมีเป้าหมายที่จะพัฒนาให้เกิด Big Data ปัญญาประดิษฐ์และคํานวณแบบคลาวดนะครับเพื่อวิเคราะห์โรคติดต่อตามรอยเชื้อไวรัสนะครับและก็แจกจ่ายทรัพยากรให้ดีมากยิ่งขึ้น เขายังกล่าวว่าคณะกรรมการมีแผนที่จะเริ่มทําการวิจัยเกี่ยวกับเทคโนโลยีแกนหล,ลักสําหรับการปรับปรุงประกันสุขภาพและประกันความพร้อมในการใช้งานพร้อมๆกับอุปกรณ์ชุดต่างๆนะครับจีนไม่พบผู้ติดเชื้อรายใหม่จากเชื้อไวรัสโควิด -19 มาเป็นเวลา24วันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะครับประธานาธิบดีโดนด์ทรัมป์ก็ปรากฏว่าทําการโจมตีจีนเขมีการวิเคราะห์ว่าอาจจะ ไม่ใช่เพื่อเพื่อที่จะหวังปกปิดความผิดพลาดของตัวเองในการรับมือโควิด -19 นะครับสื่อก็มีการวิเคราะห์นะฮะบอกว่าสิ่งที่ทรัมป์ทำการโจมตีนะฮะก็เพื่อที่จะหันเหความสนใจออกไปจากความผิดพลาดของตัวเองแต่ชัดเจนว่าทรัมป์คาดหวังนะวาดหวังเกี่ยวกับอาศัยการเล่นงานทุบตีจีนเพื่อที่จะตนเองชนะการเลือกตั้งในเดือนพฤศจิกายนนะฮะ โดยโจไบเดนคู่แข่งของเขามีความประสงค์ทํานองเดียวกันคือตอนนี้เขาใช้หลักทั้ง2คนเนี่ยใช้หลักที่ชื่อว่าชาติยมฝันหลังเพิ่งมาวิเคราะห์ผมเรียนมาแล้วว่าตอนนี้สหรัฐอเมริกาต้องโจมตีจีนเป็นสําคัญต้องมองจีนเป็นศัตรูยึดประโยชน์ของประเทศชาติโดยหลักปกัติกรรมที่ชื่อว่า American First โอกาสที่ทรัมป์จะกลับมาสูงนะครับในสถานการณ์ตอนนี้โดยทรัมป์ใช้เรื่องของโควิด1 i นั่นแหละเป็นเครื่องมือนะครับในการที่จะหาเสียงเลือกตั้งนะครับ ในขณะที่โซก็สั่งปิดบาร์ทั้งหมดหลังพบผู้ติดเชื้อโควิด -19 ใหม่นะครับพิ่มในการ CDC ของสหรัฐอเมริกากักตัวโรงพยาบาลในมอสโกนะครับรักษาโควิด -19 แล้วก็มีไฟไหม้มีเสียชีวิตในบราซิลดับพุ่งเกือบหมื่นรายทั่วโลกติดเชื้อ4ล้านคนนะครับสำนักข่าวรอยเตอร์กับ a p p นะครับ a n ด้วยนะครับรายงานว่าเกาหลีใต้ สั่งหยุดบาร์ทั้งหมดในกรุงโซลนะครับหลังจากมีการแพร่ระบาดขนาดเล็กเกิดขึ้นบาร์เห็นตัวเลขผู้ติดเชื้อเพิ่มขึ้น34คนนะก็เป็นจุดที่แพร่ระบาดส่วนบราซิลพบจำนวนผู้ติดเชื้อและก็เสียชีวิตล่าสุดอยู่ที่10,000กับ627คนนะติดเชื้อไม่ต่ำกว่า155,000คนในกรุงมอสโกผู้คนแตกตื่นหลังเกิด ไฟไหม้เกิดขึ้นในโรงพยาบาลรักษาผู้ป่วยโควิด -19 เสียชีวิตหนึ่งรายนะครับยอดติดเชื้อรัสเซียใกล้แตะ2 0 0 0 0 0คนนะขณะที่ทั่วโลกติดเชื้ออยู่4ล้านกว่านะครับเสียชีวิตไป2ล้าน7ก็ไปให้2 0 0หมแก้ไขฮะ2 0แสนนะครับนี่ก็คงจะเป็นปรากฏการณ์ที่เกิดขึ้นนะในขณะที่ควีนแล้ิเบธนะครับทรงตรัสให้กำลังใจ วันสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่สองอย่าได้ยอมแพ้อย่าสิ้นหวังนะครับบอริสต่อสายคุยกับวลาดาเมียปูตินสำนักข่าวเอเจนซี่นะครับรายงานว่าสมเด็จพระราชนียลิซษเบธที่2แห่งสหรชอาณาจักรกได้ตรัสให้กำลังใจทางโทรทัศน์นะครับได้ทรงพระราชทานพระตํารัสอย่าได้ยอมแพ้อย่าสิ้นหวังเนื่องในวันสิ้นสุดสงครามโลกครั้งที่2และวันชัยชนะครบรอบ75ปี นายกรัฐมนตรีอังกฤษต่อสายแสดงความรําเกร่วมกับผู้นําของรัสเซียนะครับซึ่งหนังสือพิมพ์เดอะการเดียนสื่อของอังกฤษรายงานว่าการออกอากาศพิเศษดําเนก75ปีของการที่สุดสงครามโรคครั้งที่2ระหว่างที่อังกฤษแล้วก็ทั่วโลกกําลังอยู่ระหว่างการปิดตายเมื่อเวลา20อนาฬิกาของวันศุกร์สมเด็จพระประมุขแห่งสหราชอาณาจักรของอังกฤษทรงตรัสว่าวันนี้อาจจะเหมือนวันที่ยากลําบากที่เราไม่สามารถ นะครับเฉลิมฉลองพิเศษเหมือนอย่างที่เราตั้งใจแต่แทนที่เช่นนั้นเราก็แสดงความลำาลึกจากบ้านของเราและจากขั้นหน้าประตูบ้านของพวกเราข้อนะแถลงดังกล่าวเนี่ยก็มีการถาแถลงเสริมนะครับบอกว่าแต่ถนนของเราของพวกเราไม่ว่างเปล่าเต็มไปด้วยความรักความห่วงใยที่เรามีให้กันและกันและเมื่อข้าพเจ้ามองมาที่ประเทศของเราในวันนี้ และเห็นในสิ่งที่เราปรารถนาทําให้การปกป้องสรรพดุลซึ่งกันและกันข้าพเจ้ากล่าวด้วยความรู้สึกที่ภูมใิใจว่าพวกเรายังคงเป็นชาติที่มีเหล่าทหารกล้าทหารเรือทหารอากาศที่จะเป็นที่รู้จักและชื่นชมฮะซึ่งเป็นการกล่าวสังเกตไหมฮะช่วงนี้ก็เป็นช่วงที่ใกล้เคียงกับสงครามโลกมากโดยเฉพาะครั้งที่สองนะก็เป็นสงครามไวรัสในขณะที่ญี่ปุ่นฮะก็เล็งยกเลิก สภาวะฉุกเฉินคุมโควิด -19 ก่อนวันที่31พฤษภาคมนี้นะครับสำนักข่าวรอยเตอร์รายงานว่านายยาสุชิโตชินะครับรัฐมนตรีว่าการกระทรวงเกษตรและกระทรวงเศรษฐกิจของญี่ปุ่นได้เปิดเผยว่าเล็งจะยกเลิกมาตรการฉุกเฉิน34จังหวัด <c oughs> จาก47จังหวัดทั่วประเทศญี่ปุ่นก่อนกำหนดหรือวันที่31พฤษภาคมหลังจาก 3 4จังหวัดไม่พบผู้ป่วยโควิด -19 นะครับทั้งที่ใน3 4จังหวัดไม่มีไม่ได้มีกลุ่มโตกเกียวหรือจังหวัดโอซาก้ามารวมอยู่ด้วยเนื่องจากทั้ง2เมืองถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มเฝ้าระวังพิเศษนะครับโดยทางการหาเรือเกี่ยวกับการตัดสินใจ ครั้งนี้ในวันที่14พฤษภาคมนะครับที่ถึงนี้ซึ่งรัฐบาลยังไม่ได้ประกาศอย่างเป็นทางการว่าใช้กฎเกณฑ์ใดในการตัดสินจังหวัดดังกล่าวพร้อมยกเลิกมาตรการฉุกเฉินหรือไม่ทั้งนี้นายนิชิมูระนะครับกล่าวว่าจำนวนผู้ติดเชื้อหรือผู้ป่วยลดลงนะเป็นเพียงหนึ่งในหลักเกณฑ์ที่ทางการได้ใช้ในการตัดสินนอกจากนี้นายนิชิมูระนะครับยังกล่าวอีกว่ากรุงโตเกียวจังหวัดโอซาก้าจำนวน รวมไปถึงอีก17จังหวัดถูกจัดให้อยู่ในกลุ่มการเฝ้าระวังพิเศษและก็การยกเลิกสภาวะฉุกเฉินะก่อนกำหนดเช่นเดียวกันสถานก,การณ์การแพร่ระบาดในสัปดาห์ถัดจากนี้จะปรับตัวดีขึ้นขณะที่ญี่ปุ่นมีผู้ติดเชือ้อโควิด -19 มากกว่า15,000รายมีผู้เสียชีวิตอย่างน้อย600ศพ โนะดยภาพรวมนะครับตอนนี้หลายๆประเทศกําลังทําการปลดล็อกนะในประเทศไทยก็มีกําหนดจะทําการปลดล็อกในเดือนพฤษภาคมนะปลดล็อกมาแล้วเริ่มตั้งแต่วันที่1เป็นต้นมานะครับแล้วก็มีเกณฑ์จะปลดล็อกระล,อก,ลอกที่2และมีเกณฑ์จะปลดล็อกระลอกที่3ตามลําดับนะครับสถานการณ์ทั่วโลกตอนนี้สถานการณ์ที่จะกลับมาสู่สภาวะปกตินั้นเป็นไปได้สูงฮนะก็อย่าที่เห็น ญี่ปุ่นกําลังเดินรอยตามแบบของไทยคือค่อยๆทาค่อยๆทำค่อยๆปลดล็อกปลดล็อกปลดล็อกในจีนนั้นเขาใช้วิธีการพอปลดล็อกเรียบร้อยทุกอย่างฟูกลับมาปกติเขาศึกษาจุดบกพร่องเขาไม่ทิ้งนะเขาศึกษาจุดบกพร่องทําการวิจัยจุดบกพร่องทันทีแล้วว่าจุดบกพร่องการแพร่ระบาดโควิด1 i เป็นอย่างไรแต่ในสหรัฐอเมริกาตอนนี้กัุวนจะปลดล็อกไปปลดล็อกอยู่หลายๆประเทศกําลังเผชิญกับการแพร่ระบาดอย่างหนักเพราะมาตรก,การที่วางไว้ไม่ดี ซึ่งเสียงนนี้คือวิชั่นหรือหลักวิสัยทัศน์เชิงการบริหารของรัฐบาลนั่นเองนี่คือเรื่องราวของการต่างประเทศเข้าใจการต่างประเทศก็จะเข้าใจประเทศของเราขอบคุณที่บอกต่อกัอบคุณที่แชร์ต่อกัอบคุณที่เล่าต่อกัอบคุณที่ร่วมสนับสนุนสถานีขอบคุณที่ร่วมกันทําความดีเพื่อความดีผมเทอศักด์เจียมกิจวัฒนาสวัสดีครับอย่าลืมกด subscribe และกดกระดิ่งเพื่อติดตามคลิปใหม่ๆด้วยนะคะ ความรู้เคราะรักเลือเป็นวน ือดรอนกันทวนนาไม่ต้องมัวเทียงกันว่าใครเดือดร้อนกว่าสารพัดข่าวสารที่ประดังเข้ามาจริงบ้างเท็จบ้างเช็คให้ดีๆก่อนนะก่อนที่จะติดเชือ้อโควิด1 9อย่าตื่นตูมเกินไปเวียงได้ก็อยา่าหพ่งวีนะาขอ้อมูลให้รอบด้านผ่านเทคโนโลยีสังคมไม่เป็นบาทมีชีวิตน้องว<อ>ันสีรักและเป็นห่วงเธอคนดีบอหมความห่วงใยที่มีเพื่อเพิ่มภูมคุ้มกัน ต้องชิ่งชิงชิงอยู่ที่บ้านนอนชิ่งไปสักพักเพื่อดูแลคนที่รักศึกษาตั้งหลักเพื่อปัญญากับข่าวสารที่เป็นจริงไวรัสโควิดใครช่างลิขิตติดกันเป็นติ่งโดนกันทั่วเข่าที่มันรัวเข่าที่มันมั่วอย่าไปกลัวต้องเพิ่มวัคซีนด้วยความรู้ล็อกดาวน์อยู่บ้านกันยาวยาวทุกประเทศทั่วโลกก็เหมือนกัน right now เหตุการณ์มันเกิดขึ้นแล้ว่ามีทั้งดำทั้งขาวเลือกมองดูให้ดีๆมีสติองเสพ่า เวลาส่วนใหญ่ที่เราต้องอยู่กับบ้านก็เอาเวลาที่มีมาหาข้อมูลให้รอบด้นานข้าวมั่วข่าวไม่ชัวร์ให้ระวังกันบ้านอย่าตกเป็นเหยื่อคนชั่วแชร์มั่วจะติดตารา